สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ตำมะม่วงครับ กับผักกะแยงนิดหน่อยนี่ครับ อากาศบ่ายๆ อากาศบ่ายๆเย็นๆนะครับ มากินนี่นะครับ อืม เขาไปบ่ายเขาเขาสวย เขาบ่แม่นเที่ยงก็บ่แม่นต้องบ่ายครับ ว่านี่มันบ่ายแล้วนะครับ อ่ะ ทำคุยตำมะม่วง อืม อืม ส้ม ม่วงมันเข้าแกน อืม นี่ปลาแดก ปลาแดก คุยแล้วกันครับ คุย อืม อืม สีกปลาแดก คุยปลาแดก อืม อืม เสียงนกคือหลายเลยวะ เสียงนกครับ อืมอืม อืม เสียงปลาแดกครับ นี่ สำหรับผู้บ่กินปลาแดกนะครับ ขออภัย นี่ อืม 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 บ่เว้าหลายครับ กินอย่างเดียว อืม ส้ม อืม เรื่องส้มบ่ต้องพูด บ่ต้องบอกครับ ส้มอีหลี อืม อืม อืมอืม ก้างปลาแดก อืม อืม เผ็ด เผ็ดเด้อ อืม <coughs> อืม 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 ยำเบิ่งก้างครับ กับปลาแดก มีก้างบ่ โอ้ เกินแล้วบ่มี อืม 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 ตำมะม่วงยามเกี่ยวข้าวนี่ครับ รสชาติ ส้มคือกันครับ อืม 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 สีกปลาแดกตัวโดดมือ อืม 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 มักแต่ ตำมะม่วง ส้ม ครับ สีกปลาแดกแซ่บๆครับมื้อนี้ อ่ะขอบคุณพี่น้องครับที่คอยติดตาม รับชมช่วยแชร์ช่วยกดไลค์นะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ วิธีตำครับบ่มีหยังเลยครับ แค่นี้ครับเครื่อง พริกแห้งพริกสดหอมแดงครับ มะม่วง ก่อนอื่นก็ตำพริกแห้งก่อนครับ ตำพริกแห้งก่อน เอารุ่น ตามด้วยพริกสดครับ <coughs> ตำหอมแดงครับ <coughs> ตำหอมแดงกับพริกแหลกแล้ว ใส่มะม่วงครับ ใส่มะม่วง รู้ไหมมะม่วง ม่วงส้มๆครับ อืม อืม ไม่อยู่เลย ตำสองหน่วยครับ เอาหน่วยหน่อยๆ มันเข้าแกนอยู่ สีส้มดีอยู่นี่ ง่ายน้ำลายไหล นี่ มะม่วง ปรุงครับ น้ำปลา ผงนัวครับ ตามใจชอบ นี่ น้ำตาลครับ ตามใจชอบเพื่อน ปลาแดกครับ นี่ก่อน อืม หอมเถอะวะ ปลาแดกหอมเลยครับ นี่ ไป อืม ปลาแดกปลากระเดิดครับ อืม ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายนัวหลายปลาแดก อืม หลังใส่ปลาแดกเครื่องปรุงแล้วตำครับ จิ้มครับบัดอืม อืม หลังจากซิมแล้ว พอละอืม อืม มา ขวมเลย ต้องขวดโคกเลยครับ สูตรขวดโคกนี่ สั่นบ่แซ่บ นี่ ตำมะม่วงครับ แซ่บๆครับ เดี๋ยวไปกินนำกันครับอะ